ขอเชิญเข้าสู่รายการพอดแคสต์เรื่องเล่าทอล์กสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อโลดแล่นอยู่ในแวดวงการเมืองไทยมานานมาก แล้วก็มีบทบาทสำคัญต่อเนื่องมาตลอด ปัจจุบันก็เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะ
ครับผม
เรากำลังพูดถึงร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าค่ะ
ครับ
เรื่องราวของท่านนี่ต้องบอกว่าเอ่อเต็มไปด้วยสีสันนะคะ มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตา แล้วก็แน่นอนมีประเด็นคำถามข้อถกเถียงต่างๆ ตามมาตลอดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เส้นทางของร้อยเอกธรรมนัสนี่น่าสนใจมากจริง ๆ คือมันมีหลายมิติมากๆครับ ทั้งช่วงชีวิตในเครื่องแบบทหาร การผันตัวมาทำธุรกิจ คือก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ แล้วก็ก้าวเข้าสู่การเมืองแบบเต็มตัว ซึ่งแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยก็มีเรื่องราว มีเอ่อข้อกังขาที่ทำให้ท่านต้องถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆเลยครับ การทำความเข้าใจเรื่องราวของท่านนี้ก็เหมือนกับเราได้เห็นภาพสะท้อนการเมืองไทยในหลาย ๆ มุมเหมือนกันนะ
ค่ะ เริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆก่อนนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสเกิดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ มีการเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งเหมือนกันนะคะ จากชื่อเดิมมนัสเป็นยุทธภูมิ แล้วก็กลับมาเป็นมนัสอีกรอบ ก่อนจะเป็นพัชชะ แล้วก็สุดท้ายคือธรรมนัสที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
นามสกุลก็เปลี่ยนด้วยนะครับ จากโบกพรมเป็นพรหมเผ่า
อ๋อค่ะ
ส่วนชื่อเล่นที่คนเรียกกันติดปากก็อาจจะเป็นผู้กองมนัสหรือบางทีก็ได้ยินผู้กองตุ๋ยนะครับ
ค่ะ ด้านการศึกษาล่ะคะ
ท่านจบเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ไปต่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หรือจปรรุ่น สามสิบหก ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกับพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม ที่หลายคนน่าจะจำได้จากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในอดีตนะครับ
อืม ค่ะ จบมาก็เข้ารับราชการทหารตามเส้นทางปกติ
ใช่ครับ แต่ว่าเส้นทางทหารของท่านก็เอ่อไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลว่าเคยถูกสั่งพักราชการ หรือถึงขั้นปลดออกจากราชการถึงสองครั้งเลย
โห สองครั้งเลยเหรอคะ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็น่าสนใจว่าท่านก็สามารถกลับเข้ารับราชการได้ทั้งสองครั้งนะครับ
แต่ก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งตอนช่วงปลายๆของการเป็นทหารใช่ไหมคะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ ตอนนั้นมีเรื่องที่ท่านเข้าไปเอ่อพัวพันกับคดีฆาตกรรมคุณภูลสวัสดิ์จิราพร จนถึงขั้นถูกออกหมายจับ แล้วก็ถูกถอดยศทหารด้วยครับ
แต่สุดท้ายคดีนั้นเป็นยังไงต่อคะ
ก็ใช้เวลาหลายปีครับกว่าศาลจะมีคำพิพากษาออกมา สุดท้ายคือศาลยกฟ้องครับในปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบหก
อือฮึแต่เหตุการณ์นั้นก็เหมือนเป็นจุดสิ้นสุดบทบาทในกองทัพ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ท่านไปทำอย่างอื่นแทน
ถูกต้องครับ พอออกจากราชการทหารก็เหมือนหันมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวเลย เริ่มจากธุรกิจแรก ๆ ก็คือ บริษัทรักษาความปลอดภัย ชื่อบจกรักษาความปลอดภัย ที พี Guards
อ๋อ ที พี Guard คุณคุ้นชื่ออยู่ค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับพลเอกไตรรงค์อินทรทัตหรือเสธไอซ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเสธไอซ์นี่ก็ถือเป็นผู้มีบทบาทคนสำคัญมากๆคนหนึ่งในแวดวงทหารและการเมืองยุคนั้นเลยนะครับ การสร้างเครือข่ายตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ก็เคยเข้าไปบริหารจัดการตลาดคลองเตยอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ หรือที่เรียกกันติดปากว่ายี่ปัว ผ่านห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญฤดีครับ
ดูเหมือนว่าความสำเร็จทางธุรกิจนี่แหละค่ะ ที่เป็นฐานสำคัญมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องเงินทุนแล้วก็ connection ต่างๆ ที่ปูทางให้ท่านก้าวเข้าสู่แวดวงการเมือง
ใช่ครับ
แล้วก็มีภาพลักษณ์อีกอย่างที่คนพูดถึงเยอะ คือความเป็นคนใจกว้าง ใจถึง ใจนักเลงอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม ท่านเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณว่า นักเลงคือคนที่ใจเป็นนักเลง กล้าได้กล้าเสีย รักเพื่อนฝูง แต่มาเฟียคือกลุ่มอิทธิพลที่รังแกคน ผมไม่ใช่คนประเภทนั้น แต่ผมไม่ปฏิเสธว่าผมเป็นนักเลง เพราะเรามันคนใจนักเลง
อือหือ การอธิบายแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือเหมือนเป็นการวาง character ตัวเองให้ชัดเจนว่าเป็นคนแบบไหน แล้วก็อยากให้คนอื่นมองยังไง
ครับ มันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจน ซึ่งอาจจะส่งผลดีในการทำงานการเมืองด้วยนะครับ เพราะหลังจากนั้นท่านก็เข้าสู่การเมืองแบบจริงจังเลย เริ่มต้นกับพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นู่นเลยครับ ตอนนั้นอยู่ในทีมยุทธศาสตร์กรุงเทพ
นานเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ขยับมาลงสมัครสสบัญชีรายชื่อกับพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อ ปี ห้าเจ็ด แต่ปีนั้นเลือกตั้งเป็นโมฆะไปนี่คะ
ใช่ครับ เลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะ แล้วพอเกิดการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกคสช หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติเรียกไปรายงานตัวด้วย
แสดงว่าก็อยู่ในเรดาร์ของผู้มีอำนาจมาตลอด
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าท่านมีความสนิทสนมกับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดง ซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญในเครือข่ายชินวัตรนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก เพราะย้ายมาปุ๊บก็ได้รับตำแหน่งใหญ่เลยคือประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือ
แล้วผลงานก็ออกมาดีด้วยในการเลือกตั้งปี หกสอง
ดีมากๆครับ ท่านลงสมัครสสพะเยาเขตหนึ่งแล้วก็ชนะแบบขาดลอยเลย โค่นแชมป์เก่าจากพรรคเพื่อไทยได้สำเร็จ
ไม่ใช่แค่เขตตัวเองด้วยนะคะ เหมือนว่าตอนนั้นพอพชรได้สสภาคเหนือไปเยอะมาก
ถูกต้องครับ นี่คือความสำเร็จที่น่าทึ่งเลย คือบทบาทในการวางแผน วางยุทธศาสตร์จนพอพชรได้สสภาคเหนือไปถึง ยี่สิบห้า ที่นั่ง ซึ่งถือว่าเป็นการเจาะฐานเสียงสำคัญของเพื่อไทยได้อย่างแบบ โอ้โห ฮือฮามากครับ
ตรงนี้เองสินะคะที่ทำให้ฉายามือประสานสิบทิศมันดังขึ้นมา
ใช่ครับ คือภาพลักษณ์เป็นคนที่ดีลเก่ง เจรจาได้ เคลียร์ปัญหาได้หมด มันชัดเจนขึ้นมากจากผลงานตรงนี้ จนท่านเคยพูดติดตลกถึงเรื่องการดูแลพรรคเล็ก ๆ ที่มาร่วมรัฐบาลในตอนนั้น ว่าผมเป็นคนเลี้ยงลิง เลยต้องเอากล้วยให้ลิงกินตลอดเวลา
ฮ่าก็สะท้อนภาพการเมืองแบบไทย ๆ ที่ต้องมีการดูแลจัดสรรผลประโยชน์กันไปนะคะ
ครับผม ซึ่งผลงานตรงนี้ก็ส่งให้ท่านได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แล้วก็มีประโยคเด็ดตามมาทันทีเลย หลังรับตำแหน่งแค่วันเดียวเองมั้งคะที่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
อ๋อ ประโยคที่ว่า ผมคือเส้นเลือดใหญ่ เลี้ยงหัวใจรัฐบาล ผมกุมความลับ ดิวต่อรอง หากล้มผมได้ รัฐบาลก็สั่นคลอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประโยคนี้เลย โหฟังแล้วคือสะท้อนความมั่นใจ แล้วก็บทบาทที่ตัวเองมองเห็นได้ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับ และบทบาทในพรรคก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก เมื่อได้รับแต่งตั้งเป็นเลขาธิการพรรคพปชร ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ๆ ยิ่งตอกย้ำสถานะแล้วก็ความสำคัญในพรรคก็ไปใหญ่เลยนะคะ
ครับ แต่แน่นอนว่ายิ่งสูงยิ่งมีบทบาทสำคัญ ก็ยิ่งต้องเผชิญกับแรงเสียดทาน ข้อครหาต่างๆ ตามมาเป็นเงาตามตัว
ซึ่งประเด็นที่ใหญ่ที่สุดหนักที่สุดแล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องคดีที่ออสเตรเลียนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้ถูกหยิบยกมาตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว คือมันย้อนไปไกลถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นู่นเลยครับ ที่ประเทศออสเตรเลีย ตอนนั้นมีข้อกล่าวหาว่าท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเอ่อลักลอบขนเฮโรอีนปริมาณ สามจุดสอง กิโลกรัม
แล้วก็ต้องโทษจำคุกที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องโทษจำคุก สี่ ปี ก่อนที่จะถูกเนรเทศกลับมาประเทศไทย
เรื่องนี้แล้วค่ะ ที่ถูกนำมาตั้งคำถามถึงคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับลักษณะต้องห้ามเรื่องความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ เรื่องนี้ก็ถูกซักฟอกอย่างหนักในสภาผู้แทนราษฎรเลย ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วร้อยเอกธรรมนัสก็ลุกขึ้นชี้แจงด้วยตัวเองในสภานะครับ แล้วก็มีประโยคที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตามมา
ประโยคที่ว่ามันคือแป้งใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประโยคนั้นเลย ท่านพูดถึงสิ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเฮโรอีนนั้นว่ามันคือแป้ง โหคำนี้คำเดียว จุดติดเลยครับ กลายเป็นวาทะเอ็นปี ถูกเอาไปล้อเลียน ถูกเถียงกันไม่หยุดเลย มันสะท้อนถึงวิธีการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่แบบว่าเหนือความคาดหมายพอสมควร
แล้วสุดท้ายเรื่องคุณสมบัตินี่ไปจบที่ไหนคะ
ก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญครับ มีการยื่นเรื่องให้วินิจฉัยคุณสมบัติ
แล้วศาลว่ายังไงคะ
ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ว่าสถานภาพสสและรัฐมนตรีของท่านไม่สิ้นสุดลง
เอ้า ไม่สิ้นสุดลง ด้วยเหตุผลอะไรคะ
เหตุผลหลักๆที่ศาลท่านให้ไว้นะครับคือ หนึ่ง คำพิพากษาของศาลออสเตรเลียเนี่ยเป็นคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ ไม่ใช่ศาลไทย ดังนั้นจึงไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายไทย แล้วก็ยังมีการอ้างถึงหลักอธิปไตยทางศาลของประเทศไทยด้วยครับ
อืม เข้าใจค่ะ แต่คำวินิจฉัยนี้ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะจากฝั่งนักวิชาการกฎหมาย
มันไม่ใช่การที่เราจะเอาคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ มาบังคับลงโทษซ้ำในประเทศไทย ซึ่งอันนั้นอาจจะกระทบอธิปไตยได้ แต่ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของการรับรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษานั้น เพื่อนำมาพิจารณาคุณสมบัติตามที่รัฐธรรมนูญไทยกำหนดไว้
อ๋อ คือมองว่าเป็นการรับรู้ข้อเท็จจริง ไม่ใช่การบังคับคดี
ประมาณนั้นครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าการรับรู้ข้อเท็จจริงแบบนี้ ไม่น่าจะกระทบอธิปไตยทางศาลนะ แล้วก็อาจจะขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ที่ต้องการจะคัดกรองคนที่มีมลทิน โดยเฉพาะคดีร้ายแรงอย่างยาเสพติด ไม่ให้เข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่ก็นั่นล่ะค่ะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถือเป็นที่สิ้นสุดในทางกฎหมายไปแล้ว
ถูกต้องครับ
นอกจากเรื่องใหญ่ที่ออสเตรเลียแล้ว ก็ยังมีประเด็นข้อกังขาอื่นๆ ตามมาอีกเรื่อยๆ เลยนะคะ
มีครับ มีเรื่องวุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอก ที่มีสื่อบางสำนักอย่างเพจ ซี เอส ไอ ลบ เอ เขาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่ชื่อ California University เอฟ ซี อี คือตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นสถาบันที่ไม่ได้รับรับรอง หรืออาจจะไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องการคัดลอกวิทยานิพนธ์หรือ plagiarism ด้วยครับ
ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็ออกมาตอบโต้ชี้แจงเอาเอกสารมายืนยันเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ท่านก็นำเอกสารต่างๆ ออกมายืนยันกับสื่อมวลชนไป
แล้วก็มีเรื่องอื่นๆ อีก เช่น ตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ ที่หน้ากากอนามัยขาดแคลน ก็มีข่าวว่าผู้ช่วยคนสนิทของท่านพัวพันกับการกักตุนหน้ากากอนามัย
อ๋อครับ มีเรื่องนั้นด้วย ถึงแม้จะมีการปฏิเสธ แต่ก็มีภาพมีคลิปปรากฏออกมา ทำให้เกิดคำถามเยอะเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งคู่ชีวิต คือคุณธนพรศรีวิราช อดีตนางสาวไทย เป็นข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็มีคำถามเรื่องความเหมาะสมเหมือนกัน
ครับผม แล้วก็อีกเรื่องที่คนให้ความสนใจคือตอนที่ท่านเข้ารับตำแหน่งสสแล้วต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ตอนนั้นแจ้งทรัพย์สินรวมแล้วกว่า แปดร้อย ล้านบาท แล้วก็มีการระบุในเอกสารว่ามีคู่สมรสสองคน คือคุณอริสราพรหมเผ่าและคุณธนพรศรีวิราช
พร้อมกับบุตรรวม เจ็ด คนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผยออกมาตามกฎหมาย แต่ก็ทำให้สังคมให้ความสนใจในรายละเอียดส่วนนี้ด้วย
ดูเหมือนว่าชีวิตการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสนี้จะเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว จุดพลิกผันตลอดเวลาเลยนะคะ
จริงครับ ไม่เคยนิ่งเลย อย่างช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห
หกสิบสี่ ตอนนั้นมีศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ก็มีข่าวลือหนาหูมากว่าท่านอยู่เบื้องหลังความพยายามจะล้มพลเอกประยุทธ์ในสภา
ซึ่งท่านก็ปฏิเสธข่าวนั้นไป
ใช่ครับ ท่านปฏิเสธ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร มีผลวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งตามมาติดๆ
แล้วจากนั้นก็มีจุดเปลี่ยนใหญ่อีกครั้งตอนต้นปี หกห้า ใช่ไหมคะ ที่ถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านและสสในกลุ่มอีก ยี่สิบ คน ถูกมีมติขับออกจากพรรคพปชร
ตอนนั้นก็เลยต้องไปหาบ้านใหม่อยู่
ครับ ก็ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ ชื่อว่าพรรคเศรษฐกิจไทย และท่านก็ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเองเลยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แต่ก็อยู่พรรคเศรษฐกิจไทยไม่นานเท่าไหร่หรือเปล่าคะ เหมือนจะกลับมาพปชรอีก
ครับ สถานการณ์มันพลิกผันเร็วมากครับ พอถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็พาสสกลุ่มเดิม กลับเข้าสังกัดพรรคพลังประชารัฐอีกครั้ง
โอ้โห อันนี้แสดงให้เห็นถึงความเอ่อความยืดหยุ่น หรืออาจจะเรียกว่าความไม่แน่นอนของสมการการเมืองไทยจริง ๆ นะคะ แล้วก็ความสามารถในการปรับเปลี่ยนจุดยืนของตัวเองด้วย
ครับผม และพอกลับมาพปชร ก็ลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสสพะเยาอีกสมัย
แล้วก็ได้กลับมาเป็นเลขาธิการพรรคอีกรอบด้วย
ใช่ครับ กลับมาเป็นเลขาธิการพรรคสมัยที่ สอง ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พอมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำหลังเลือกตั้ง หกหก ท่านก็ได้กลับเข้าครม.อีกครั้ง
ครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บทบาทก็ยังคงโดดเด่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลล่าสุดเลยนะคะ ตอนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นำโดยคุณแพทองธารชินวัตร
ใช่ครับ ตอนนั้นมีรายงานข่าวว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส หรือที่เรียกกันว่ากลุ่มธรรมนัส ซึ่งตอนนั้นน่าจะมีสสใน control อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า คน บวกกับพรรคเล็กอีก ห้า พรรค ได้ตัดสินใจแยกตัวจากแนวทางของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพปชรในขณะนั้น เพื่อไปสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
แต่ตอนนั้นที่น่าสนใจคือท่านไม่ได้เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีเองนี่คะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือท่านตัดสินใจไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี โดยให้เหตุผลทำนองว่ามีข้อกังวลเรื่องประเด็นด้านจริยธรรม จากเรื่องราวในอดีต แล้วก็เสนอชื่อคนในกลุ่มของท่าน อย่างเช่น น้องชายคือคุณอัคราพรหมเผ่า แล้วก็คุณนฤมลพินโยสินวัตรให้เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีแทน
ก่อนที่ตัวท่านเองจะลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพปชรในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
แต่ล่าสุดในรัฐบาลปัจจุบันข้อมูลถึงปลายปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ร้อยเอกธรรมนัสก็ได้กลับเข้ามาในคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง คราวนี้ตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมด้วย ควบสองตำแหน่งเลย คือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ใช่ครับ กลับมามีบทบาทสำคัญในรัฐบาลอีกครั้ง ซึ่งท่านก็ประกาศนโยบายหลักๆ ที่จะขับเคลื่อนทั้งเรื่องการพิทักษ์สถาบัน การสานต่อนโยบายเดิมของกระทรวง การเร่งรัดเรื่องการจัดที่ดินทำกิน สปกให้เป็นโฉนด การบริหารจัดการน้ำ การยกระดับสินค้าเกษตร ปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อน และก็สร้างรายได้ สร้างตลาด สร้างโอกาสให้เกษตรกร
มีบทบาททางสังคมผ่านมูลนิธิด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ท่านได้ก่อตั้งมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศล ขึ้นที่จังหวัดพะเยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็เพื่อช่วยเหลือสังคม บรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ซึ่งเราก็จะเห็นข่าวท่านหรือมูลนิธิลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งน้ำท่วมภัยแล้ง ทั้งในภาคเหนือภาคใต้
ซึ่งล่าสุดชื่อมูลนิธิก็เพิ่งกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง จากกรณีที่ไปเชื่อมโยงกับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ของคุณกันทัศวะพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง
อ๋อ ใช่ครับ ที่มีประเด็นเรื่องข้อบังคับเดิมของมูลนิธิกันจอมพลัง ที่ระบุว่าถ้าหากมูลนิธิเลิกกิจการไป ทรัพย์สินที่เหลืออยู่จะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาปฏิเสธ บอกว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร เป็นเรื่องที่คุณกันจอมพลังดำเนินการไปเอง
ครับ แล้วภายหลังทางมูลนิธิกันจอมพลังก็ได้ไปดำเนินการแก้ไขข้อบังคับนั้นแล้ว
แล้วก็เหมือนมีคอมเมนต์ถึงคุณกันจอมพลังด้วยนะคะทำนองว่าเป็นมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิดอะไรแบบนี้
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เข้ามาเพิ่มสีสัน และก็ความซับซ้อนให้กับเรื่องราวของท่านไปอีก
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมเส้นทางชีวิตแล้วก็การเดินทางในแวดวงการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่สะท้อนความซับซ้อนของการเมืองไทยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้มีอำนาจต่อรอง เป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามการเมืองมาตลอด แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับคำถามแล้วก็ข้อกังขาจากสังคมอยู่เสมอๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ปัจจุบันท่านก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากๆของรัฐบาลนะครับ มีอำนาจในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับปากท้องของเกษตรกรโดยตรง แน่นอนว่าทั้งการทำงานในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมา จะทำให้ชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ยังคงเป็นบุคคลที่แวดวงการเมืองไทย และสังคมโดยรวมต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปอย่างแน่นอนครับ